สวัสดีครับ พอดีมาเจอซูเปอร์สตาร์ ซึ่งนี่เด้อ นี่ มานี่ พี่ ทางเข้าพี่ก็ได้ นั่นละ เทิงเสาไฟนะครับ โอ้ ย่างหันให้เนาะนายเนาะ จัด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 เนาะ โอ้
ต้นคูน
ต้นคูน
ครับ สิได้จำไว้สมัยนั้น
การละครั้งหนึ่งแม่นบ่
ครับ นานมาแล้ว ได้มาปลูกต้นคูนแถว
ต้นคูน ปลูกค้ำปลูกคูนเนาะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่ามื้อวานนี่ไปไสเนาะมื้อวาน
โอ้ เมื่อวานนี่บ่ครับ
นี่เลยครับ นี่ครับ
ไปเบิ่งของครับ นี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับ เฮ็ดควัดๆ คือเขาเฮ็ดนี่เด้อครับเด้อ โอ้ ดินมันคักเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ ดินดีขนาดเลย
แม่นบ่ ถ้าปลูกติดนี่ถือว่าคนเป็นคนมีบารมีเลยเนาะ ต้นอันนี้แม่นบ่
ครับ
มีบุญญาบารมี
เอาให้มันผุซะก่อน
แม่น โอ้ เจ้าคือเป็นเนาะ เจ้าเคยเรียนรู้เรื่องการเกษตรมาบ่ครับ
ครับ
แม่นบ่
หดน้ำมันยังอมน้ำ
แม่นบ่ แล้วก็เฮ็ด มีดเด้สาว ทิ่มให้เด้
มีดนี่ไส
ทิ่มให้เด้
บ่มี
ไปเอาแม่ดำๆ น่ะเด้ฮะ
บ่ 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 บ่ใช้มีด
จิกเอาเลยบ่ครับ
ครับ
อ๋อ คือมีฝีมือแล้วครับ มันสิพอดีกับเฮือนเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
ดอกเหลืองแม่นบ่
คอยมาเดี๋ยว
ครับ ไม่ มัน
มันใกล้ทางนะ
มันใกล้ถนนครับ
ต้นมันใหญ่
มันเป็นต้นไม้ใหญ่ได้นี่นะ โอ้โห เป็นคนเคยเรียนเกษตรมาบ่ครับ
ครับ
เรียนจักปีครับ
เรียนมาครูสอนครับ
ครูสอน
ครับ
เป็นครูสอนบ่หรือครูสอนเกษตร
ครูสอนเกษตรครับ อ๋อ วิธีปลูก
วิธีปลูกแม่นบ่ครับ น้ำเด้ครับ ไปตักน้ำไป นั่นๆๆ อ๋อ ยืมคุเขาก็ได้นะ ตักน้ำมาใส่ นะ
มันก็ เฮาเฮ็ดหลุมคือนี่ เฮาก็เทิงจังหดก็ได้บาดนี้ ครับ มันสิอั่ง
บ่ให้มันนั่นจมหลายนะ ฮากมัน ให้มันฮากมันน่ะนะครับ
ครับ
โอ้ เจ้าก็มีวิธีการอยู่เนาะครับเนาะ เรียนมาจักปีกว่า
5-6 ปีพู้นแล้วครับ
บ่
ครูสอน
ครูสอนแล้วเนาะ เมื่อวานนี่เป็นจั่งใดเนาะ ได้ยินข่าวดีตั๊ว
ครับ อายุวานนี่ก็ดี พี่น้องเพิ่นต้อนรับดีอยู่
แม่นบ่
ครับ กินน้ำชากาแฟ ก็อยาก
น้ำแดงน้ำแข็งป้องบ่
ครับ
แก้วเท่าใดบัดนี้
โอ้ บ่แม่นแก้วละ 200,000 พุ้นบ่
โพดเนาะ
โพดเด้
แม่นบ่ครับ
ครับ กาแฟหยังคือแพงแท้
แก้วละ 200,000 จักแก้ว
สองแก้ว สามแก้วครับ
สามแก้ว ป๊าดโธ่ ก็ดีตั๊วเนาะ มีเงินเนาะ ซื้อไปโลด สีหยังบัดนี้
ขาวครับ
สีขาวเป็นรถเก๋งเนาะ
ครับ
มันก็สมหน้าตาคนอยู่เด้เนาะ ซื้อรถเก๋งสีขาวมาบ่รู้
สีก็ตั้ง 5,000 ป๋า พอสีนี่ฮะ สีขาวฮะ
ฮะ
สีอีก 5,000 ผู้
สีขาวฮะ
ครับ บ่ธรรมดาเด้อ
มันคือเว้าจังซั่นน่ะ
เอ้า เสียค่าสีอีกได้
แม่นบ่
สี ทางเพิ่นเนี่ยว่าเสียอีก 3,000
สีนี่มันแพง ถ้าสีธรรมดา สีคือมื้อนี้บ่แพงครับ
สีธรรมดา
ครับ สีคือมื้อนี้บ่แพง ถ้าสีขาวมันสิเพิ่มขึ้นอีก ราคามันครับ ราคามันสิเพิ่มขึ้นอีก
เขาเบิ่งหน้าตาคนบ่ไปแล้ว เขาละเพิ่มขึ้นไปอีก 5,000 เขาเว้านำซื่อๆ ได้ 5,000 นี่ก็พอเว้าแล้วครับ
ผมก็แต่งตัวเป็นธรรมดาได้ป่าเอ้ย
แม่นบ่ แต่เขาก็ยังเอา 5,000 น่ะนะ เบิ่งเขาเบิ่งน่ะมาเนาะ
คืนมา 3,000 นี่
เขาคืนให้จักพันบัดนี้
คืน 3,000
เอาลุบ 2,000 บ่เป็นหยังเนาะ
จะได้เบิ่งเต้าการจับไฮโลเขา
เอา เป็นอะไรก็ยินดีนำ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
ปูกระเบื้องครับ
ปูกระเบื้อง
ครับ
ห้องเดียวนี่ปีนึงเลยนี่
ยัง
ยังบ่ถึงบ่
ยังบ่พอ
โอ้ยเนาะ แม่นเนาะ ถ่าเด้อ สิถ่าเด้อครับ สิถ่าเบิ่งผลงานน่ะนะ
คือบุญหา 6 โมงจะได้ออกไป ผสมปูนอีก
โอ้ ช่างกิวมาหันหลังปั๊บ ใส่กาแฟกระป๋องหนึ่งปุ๊บ เครื่องไม้เครื่องมือ
กินกาแฟปลาเลย
อ่ะ เป็นอะไรก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ไปปลูกต้นไม้ซอยเด้อ
ครับ ขอบคุณ
ผมบ่เป็นนะ ผมบ่ได้เรียนเกษตรคือเจ้านะ ครับ สวัสดีครับ